โอ้โหแม่สาวน้อย อ้าวแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยเอาระเบิดฝังตัวเองอย่างนั้นเหรอโอ้พระเจ้าจอร์จนี่มันยอดเกินไปแล้วนะแม่สาวน้อยโอ้โหแม่สาวน้อยออกมาเถิดแม่สาวน้อยนะแม่สาวน้อย แม่สาวน้อยตกใจสินะแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยไม่คิดจะออกมาจริงๆเหรอจ๊ะแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยติดอยู่ในนั้นนะแม่สาวน้อยคิดว่าแม่สาวน้อยรอดอย่างนั้นเหรอแม่สาวน้อยเอาตั้งไอ้วอลปิดตัวเองอย่างนี้ก็ตายสิจ๊ะแม่สาวน้อยแล้วกูจะเข้าไปหามึงยังไงวะเนี่ย เฮ้ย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  อะอย่างเหี้ยอะไรอะไรเนี่ย โอ้ทะเลทรายกับยานบิน ผู้รับแบกศพผู้มึงมาตายกันยกลำ ใช่เสียชีวิตกันยกลำซากปรักหักพังอย่างนั้นเหรอ โหโห ข้าคิดว่ามันต้องไม่มีคนลงแง่ๆแล้วทำไมมันกระตุกอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยข้าเห็นคนด้วยแหละ ข้าไม่อยากจะไฟเลยนะชิบหายแล้วมันลงก่อนกูตายแง่แง่โอเคมันลงก่อนกูตายแง่แซะเลยเว้ยไปดีกว่า ใครจะอยู่ให้มึงฆ่าเหรอวะ ไปไหนกันหมดเอ่ยกลัวข้าอย่างนั้นเหรอไปไหนกันหมดเอ่ย
พวกเรามันสายเขียวอะไรเหนียวเหนียวเอามายำให้หมด
เฮ้ย ตายซะ บุคคลที่ยืนนิ่งน่ะไม่มีวันที่จะได้เกิดหรอกนะ <laughs> จะคิดยังไงถ้าข้าจะเดินกลับไปที่เก่าอะนะอาจจะตายคาที่ก็ได้ใครจะไปรู้แต่คงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะเอ้ย เฮ้ยมาดูทำไมเนี่ย แคทไม่หายว่าโดนต่อยตายอ่ะ เฮ้ย เราเห็นใครน่ะ ที่นั่นน่ะนะไม่เหมาะให้เจ้ายืนหลบหรอกนะ ตายหาไปซะพวกเจ้าน่ะไม่เหมาะกับการเล่นแบบนี้หรอกนะกินนิ่มๆแบบนี้นี่มันสนุกเหลือเกินนะได้กินพวก กู้อะนะแต่กูกลัวตรงนี้มากเลยเนี่ยกูจำได้ว่ามันลงกันมาแล้วไม่ใช่เหรอวะ ยังอยู่ไหมเอ่ยยังอยู่ไหมเอ่ยไม่เอานะไม่เอานะ พี่มาเก็บของเฉยๆนะไม่ใช่หลอยกูนะกูตายนะ โอ้ยให้มีกล่องศพตรงนี้เหรอเกิดการยิงกันตรงนี้เหรอ เฮ้ยหล่อเท่เลยนี่ ยิงกันตุมตามเลยใช่ป่ะ ได้มีอีโต้ด้วยแหละ โฮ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  ข้าไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย เฮ้ยพวกเคียนี่มายังไงเนี่ยเฮ้ย เจ้าน่ะมันก็แค่คนกระจอกกันน่ะขอบคุณที่เอากระสุนสไนมาให้ แม่ เล่นคนเดียวก็ไม่คิดเลยนะว่าจะเก็บไปได้ตั้ง3ตัวน่ะเพราะปกติกูก็ไม่เคยฆ่าใครเขาตายอยู่แล้วนี่หว่าไม่มีปืนดีๆสำหรับฆ่าเลยงั้นเลย นี่มึงใช้กูเล่น AW ทั้งเกมงั้นนะก็ไม่ได้ดิเอ้ยก็ได้อยู่นะไม่ได้ได้ไงวะ ต้องได้ต้องได้โอ้โหไหนๆก็เล่นตัวละครผู้หญิงแล้วนะไม่รู้สิเล่นตัวละครผู้ชายแล้วเวลายิงสไนมือมันไม่ขึ้นนะทำไมระลึกชาติได้เหมือนตรงนี้เราเคยตายไงก็ไม่รู้นะโอ้โหกูระลึกชาติได้เลยโอ้โห โซนกูตายกูยิ้มเลยกูเห็นภาพเก่าไม่เหลือกันเยอะจังวะยังไงกูก็จะไม่ตายด้วย red zone นี่แหละ ผมมีความเชื่ออย่างนั้นนะโอ้ยกระสุนสไน หล่อเท่เลยพี่โอ้โหกระทะ โฮเลคิงด้วยแหละตบทีดังเป้งเลยเอ้ยตรงนี้มีเกิดการยิงกันโบบาตรงนี้มันต้องมีคนแน่ๆทำไมต้องแน่ๆวะมันต้องแน่ๆไม่ใช่เหรอนี่หิวแหน่แล้วเหรอนี่กูกลายเป็นปลาแล้วเหรอไปอยู่ไหนกันวะ ฮะไปแอบกันอยู่ลืมไหนเนี่ยเฮ้ย ถ้ากูเดินไปโง่ๆนะจะโดนด้านบนเอ้ยเฮ้ยบอลลูนตกใจหมดเลยอ่ะเฮ้ยตกใจอะเนี่ยไอ้ยี่สภาพกูเหมือนคนเมากาวมานั่งเล่นเกมเลยก็ไม่รู้ <laughs> แต่11คนแล้วอ่ะขอให้ได้ที่หนึ่งนะถ้าได้ที่หนึ่งคลิปนี้น่าจะได้ลงอ่ะไม่ได้ที่หนึ่งกูก็เอาลงอยู่ดีมันไม่มีคลิปลงแล้ว เฮ้ย ตายเหมีใครอยู่เปล่าอ่ะเหมือนจะไม่มีนะให้ผมเดาเลยมันต้องมีอยู่ตรงโซนสักตัวหนึ่งอะนะ ถ้าเขาได้แบบว่ายืนเต้นอีโดอีเดอยู่ข้างบนนี่เราจะสอยหัวกระบาลเขาให้กระเด็นเลยยังไงผมก็ว่าผมก็น่าจะโดนคนฆ่าตายแน่ๆเชื่อผมเถอะผมได้3ตัวแล้วผมต้องตายแน่ๆมันคืออาถรรพ์ชัดๆไม่ไหวนะ เดี๋ยวดิรีบเอามึงอ่ะ เน็ตกูโคตรเน่านั่นแหละกูว่าแล้วชีวิตกูต้องตายเพราะเน็ตเน่านี่แหละไอ้เวรนะ